เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปิงเหาะโอ้แม่นจะบอกปิงนะมันมันกัดค่อยแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวปิง
นี่
สบายดีอีหยังนี่มันกินไก่บ่
กินไก่
เอิ้นมันงูอย่างก็
งูสางูสา
งูสา
ไอ้น้องก็งูสิง
งูสางูสิงกินปลากินไก่เนาะ
บ่มีผิด
เป็นงูแบบมาลักกินเป็ดบรรยากาศนะฮะก็สามารถที่จะมาโอ้ มื้อนี้สิพาเฮาไปซื้อนี่นะเฮ้อหลงรักเธอเข้าแล้วแม่ยอดยายี
สดบ่ เออเบิ่งเลยได้เบิ่ง
สบายดีมื้อนี้มากับเจ้าที่ครับสวัสดีครับเตียงคำนากาย
สบายดี
มื้อนี้เราอยู่ที่เมืองนากายนะครับ
ไก่ก็
อากาศดีมากฝนเพิ่งจะตกไปเมื่อกี้นี้นะครับตอนแรกคิดว่าแดดจะเปรี้ยงโอ้ยมาฮอดที่ฝนตกยังแห้งเลยเบิ่งน้ำน้ำเจืองเลยฮะ
ฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝนอู้แต่ว่าน้ำเทินแห้งเบิดเลยอะเตียงพุ่นอ่ะ ปาด เป็นหยัง
ยังเขาปล่อยเคลื่อน
เขาปล่อย ปล่อยน้ำบ่
เขาปล่อยน้ำปล่อยน้ำเคลื่อน
เอาตอนนี้เรากำลังจะไป เบิ่งเขาเอ่อสู้ป่าหาปลากันนะครับ อันนี้ยังนี่ขวามืออ๋อลงหมอ
ลงหมอชุมชน
ลงหมอชุมชนโอ้นี่เขากำลังจะลงไปนี่เนาะ ด้านหน้านี่น้ำเทินหมดเลย
น้ำเทินเลย
เขาหาเขาหาอยู่น้ำเทิน
แมน
หาปลาอยู่น้ำเทินมันแห้งหลายเนาะโอ้
แต่ว่ามันแห้งมันแห้งจนแห้งคอดเลยนะ
แห้งคักแห้งแหน่เนาะ พูดอ่ะแห้งไปเลยอ่ะโอ้แห้งสิผ้า ทีมงานมา เล่นน้ำเทินนี่คือสิบ่เห็นอันนี้เรือยังนี่
เรือ
อันนี้เรือโดยสารนี่วะ
เรือโดยสาร
ที่ไปไปไปใส่ก็
ไปบ้านมักเฟือง
โอ้มือไหนเนาะจะได้ไปเนาะ บ้านมักเฟือง
อยากให้พี่แคนไปอยู่
ไปช่วงนี้ก็ฮ้อนนะ ได้เบิดแล้วไปช่วงไหนก็ได้ โอ้มีเรือโดยสารนะเรือโดยสารอยู่นี่จะออกมือละขั้นนะ มือละขั้น
แห้งแห้ง
น้ำก็ แห้งเลยอ่ะ จนเอารถข้ามไม่ได้บ่เด
แม่น
อันนี้กำลังจะเอารถข้ามน้ำเทินนะ
จุดจุดนี้เป็นจุดที่เคยส่วงเรือมาก่อนนะ
แมนมองนี่ละนี่ซวงเฮือมองนี่นะน้ำเต็มเลยมองเนี่ย
สนาม
โอ้แห้งขนาดเลยอ่ะ สมพ่อแล้วเห็นเขาปล่อยอยู่เขื่อนน้ำเทินน่ะเฮียเบิดเลย เออเขาปล่อยอยู่เขื่อนน้ำเทินน่ะ
ฮอดเดือนเดือน ประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปด
คุณน่ะ ขี่รถข้ามเลยเนี่ย
แห้งๆ
เขาขี่รถข้ามเลย
เห็นบ่น้ำเขาหากแห้งนี่
เออ น้ำแห้งอ่ะ เป็นถนนเนาะ เรือ มันมีคนไปอยู่อ่ะ อ๋อจับดีได้จับดีได้ทีมแควได้ห้อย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 
พาลูกพี่ขึ้นแก้ว
มองนี้ปกติน้ำเทินจะขึ้นหลายเลยฮะ
ปกติท่วมหมดเลย
ท่วมเบิดเหรอเห็นตอเห็นอย่างไรขึ้นทั้งเทิงมา มามามา
เออ
เอาเตียงข้ามเตียงข้าม
ผู้สาว
โอ้ย อีหยังโทรคุยผู้สาวเสยว่ะผู้ใดอะ
เอากับผู้สาวดิ
สาวทางไหน
สาวบรรทงยังวะ
บอกป้าดน่ารักเข้ามา
เห็นบ่
อืม
น้อย
มีเบอร์อยู่บ่นี่
มี นางเอกจะไปเบิ้งรถสองค่อยนะเออนางเอกสาวบรรทง
โอ้นี่
อืม
แม่นบ่
น้อยน้อยน้อย จุบจุบเลย
นก นกใจไอเดอร์
สามปีหลัง
อันนี้ผู้สาวบ่เตียงเด้อเด้อ
บอสามปีหลังสามปีหลังสามปีหลังน้องน้อยสามปีหลัง เข้าไปเบิ้งรถอันนั้นนะ
เกมฮะน้องน้อยน่ะ
โอ้น้องน้อย
โอ้
สามปีหลังสามปีหลังสามปีหลังเคยเป็น
จื้อบ่ได้แล้วงามก็เก้า เปลี่ยนอย่างมากคิดแล้วว่า
อืมอ่าโอเคเด้ออีล่ะ
แสดงว่า เออน่ะโอ้ยมีความสุขเนาะ ฮะ
ผู้สาวเพิ่น
ว่าวันผู้สาวเจ้าอ่ะ
โอ้ยน้องสาวค่อย
ว่า
เอาลูกโดดนะลูกพี่
อ่ะ
ทางไหน ทางไหน
โอ้
<laughs>
<laughs>
ลูกโดด <laughs> ยังซาวซี่โอ้ได้ได้ได้ไปไปหาปลาไปเอาปลา
ได้ป่ะ ไปหาปลาไปไป
ไม่ได้มาฮอดเลยครับ
ไปเลย
ได้ละได้ละสำเร็จละ
ไป
สำเร็จละ
ไปไปหาปลาบ่นี่
ไปหาปลาย่างไปถือเบียร์ไปนะแม่
โอ้เบียน้อย
ไปรับท่า
มื้อนี้มื้อนี้เฮาได้พรานจากนากายนะเป็นเจ้าถิ่นนะ พรานเจ้าถิ่นพรานเจ้าถิ่นน้ำเทินน่ะนะฮะคุณน่ะ เน็บเบียไว้ซ้ายมือ <laughs> พรานเจ้าถิ่นเลยอ่ะ เออแล้วเราจะขี่เรือเฟอร์รี่ไปหาปลาวันนี้นะเห็นเรือคันบ้ากใหญ่นึงป้าจะเอาเรือลำนี้ผมไปนะ โอ้มีมือกองนำมีมือกองนำป้าคือน้ำเทินตอนนี้ลดระดับน้ำลงไปหลายเติบเลยนะฮะย้างไปไกลเลยโอ้เราจะขี่เรือเฟอร์รี่ใช่ไหมเนี่ย
มือกองน้อยมือกองน้อยเลย
เราขี่เรือเฟอร์รี่เลยวันนี้ โอ้จะได้อยู่บ่เนาะ อันนี้ปลาซิวสองตัวสิว่าจังไหนเนาะ โอ้โห
ได้ปิ้งอยู่ดอก
มักเรือลำใดเลือกได้
เลือกใดเนาะ
เออมักเรือน้อยๆใหญ่ๆได้บริการ
แล้วแต่เตียงข้ามจะจัดให้ดอกอันนี้นะ
เอาเหือพาย
บ่แม่นน้ำเที่ยวได้บ่แม่นน้ำเที่ยวได้แต่ว่า พาเลาะ
อันนี้ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่
เลาะม้วนได้อยู่
มักน้อยมักใหญ่ได้เบิด
เออ
เรือ
ไป
พี่เจ้าของเหือ
เรือนี่ใส่ได้ประมาณ สี่
อ๋อเรือลำนี้เอาไว้เที่ยวไหมนี่
แม่นเบิด
พี่เจ้าของเหืออยู่พี่เจ้าของเหือ
โอ้เอาไว้เที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีทริปเที่ยวว่าเดี๋ยวสิภาพนักท่องเที่ยวมาเที่ยว
โอเคได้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 
โอ้เดี๋ยวติดต่อเตียงข้ามไว้อ่าพาขี่เรือเที่ยวเลาะน้ำเทินได้ยังน้อยเนาะ
โอเค
จวด จวด
มานี่อุ้มเลยเฮ้ย
เอา
ใส่คนโดยสารประมาณแปดสิบ
โอ้มาสิบกว่าคนนึงอันนี้
แปดสิบ
ต้องต้องหาให้เต็มบรรจุ
โอ้เต็มจูกับมาเมดอำเภอมาเมดบ้านเมือง
บอกว่าประเภทว่าไปเที่ยวแล้วแม่นมุ่งสิบสาวคนพอดี
สิบสาว
พอดีม่วนเนาะ
เดี๋ยวแต่เนาะเมาเมาไปก็คิดค่าบริการไปเลยนะ
ไล่เป็นไล่
ไปสับไป
เลยนะความพอใจ
ความพอใจอิงตามความพอใจถ้าไม่พอใจก็แม่นหนึ่งหมื่นบาท
อันเบียร์
ถ้าพอใจนี่ฟรี
เบียร์เราสักลัง
เออฟรี
เออเอาเตียงข้ามไปน้ำ
โอ้ยมันก็ฟรีตลอดแล้วแล้ว
เอ็ดเรื่อยๆแบบนี้
โอ้ยโอ้ยอู้โอ้ผิดตะกองนี่ยากอยู่เนาะ
ยากปะ
ลึกอยู่
เอาละครับตอนนี้ก็เป็นในวิธีการหาปลานะฮะหาปลาริมน้ำเทินน้ำเทินเลยนะฮะ
กลาง
กลางเร็ว
มองกลางแล้ว หาปลาริมน้ำเทินอันนี้เป็นเรือสำหรับโดยสารนะฮะสำหรับโดยสารนักท่องเที่ยวมาสามารถที่จะมาเช่าเหมาลำได้นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สี่ เอ่อหก ห้าโอ้ตาลาย ห้า สี่ หก ห้าอืมน่าสนใจน่าสนใจนะครับเพื่อจะพาเที่ยวน้ำเทินเลยนะฮะเป็นเรือโดยสารแต่มื้อนี้เฮามาใช้บริการเพิ่นก็คือหาปลาโอ้สิให้เฮาลงอยู่บ่มันสิบ่จมรีบพุ่นบ่พูน่ะให้มืออาชีพดีกว่าให้มืออาชีพดีกว่านะครับโอ้ไปยังครับ
ไปไปลูกพี่
ปลาเค็ง
เขี่ยวไปเขี่ยวไป
ฮะ
ไป
ไปเด้อสิลงไปเด้อ
ลงเลยลงเลย
ลึก
มันบ่ลึก
ถ้ากินเอา
ไปเก็บปลาผู้ไป
ไปไปโอ้ยแต่ละคนก็เซ่กันเบิดแล้ว <laughs> เซ่ลงนี่สนอนี่เนาะ
มื้อนี้พาลูกพี่มาหาป่าได้มื้อนี้
เอาลุยลุย อันนี้เด้อแบตเตอรี่นี่เด้อมีอย่างละสิบละเศร้ามีอย่างละสิบเปอร์เซ็นต์
กระกระดอกว่าละ
ตัวแล้ว โอ้ จะว่าตายละ
ว้าว
สดๆเลยได้ได้สดๆเลยได้ได้ มามา
สดบ่
ว้าว
เออ
เออ
เบิ้งเลยได้เบิ้งเลยได้
เกี่ยวมอง
เบิ้งเลยได้บ่ได้งมเลย
เออ โอ้ทางพุ้นทางพุ้นเจ็บปานี่
เก็บกินทายป่า
มือกองกับไทยจะป้าเว้ย
โอ้ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบเลยวะ
ยี่สิบ
เอาลงมาลงมาลงมา ลงมาเด้อลงมาเด้อ
เบิ่งป่า
กะ
ได้ จักตัวลูก
สาม
ได้สามตัว โอ้ยบ่หัวร้อนนี่
มันเกาะได้มันมีมันมี
การที่ลงมานี่ก็คือมันหอน
มันมีขวดอยู่ มันที่ต่ออยู่ฮะนะ
<laughs> มันหอน
ว้าย
มันหอนก็เลยพากันลงมาซื้ออะไร
เดี๋ยวศาสตร์เอฟ ซี
กะ ลงมาสี่คนก็ได้ปลาคนละตัวพอดี <laughs> สี่ตัว
พาได้กินซะแต่เจ้าละ
โอ้ ได้ลงมาเล่นน้ำเทินคักเด้อเย็นสบายเลยวันนี้โอ้โห โอ้ โอ้โหลึกเลยตัวนี้ <laughs> ลึกเลยตัวนี้ ลึกไหมลึกลึก
สามเมตรพอแล้ว
โอ้โห เวทมือ ที่ไม่ทำที่ไม่ได้ทำอย่างนี้
บเรียงสิ เดี๋ยวถ้าเบิ้ง ปลาน้ำเทินสิ ก็แซ่บเนาะปลาน้ำเทินมันเนาะ มัน เนี่ย
มันมันบ่แม่น
คนเนาะ วันนี้มีมือกล้องพร้อมหมดนะ มือกล้องผมโอ้ยหำล้อได้นะเฮ้ยมือกล้องหายอย่างกระดกกระดอด
หำน้อย
เออ โอ้ย นะฮะกะ
ปะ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 มอง
โอ้ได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 ้นะพูดได้
ปะมองลงปะมองลง
เอาละหาปลากันเมื่อนี้น้ำเทินนะฮะ น้ำเทินแต่ก็แอมปิดซะเอาไว้ น้ำลึกมากสามสองเมตร ประมาณสองเมตร
หลงรักเธอเข้าแล้วนะ
เดี๋ยว
ไม่ยอดยาย
แต่กล้องน้อยีเท่ากับโอ้ยนะ เอาละอันนี้เป็นปลายปลายน้ำเทินนะฮะพอดีมาติดกับทีเขาก็เลย
ถ่ายพอมัน
แอมเป็นนี่ฮะแอมเป็นเลยแอมเป็นมองเป็นสะแล้วก็ได้ปลากินเบิดปีเลยอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปิงพร้อมโอ้แม่นจะบอกปิงนะมันมากัดค่อยแล้ววันนี้เนี่ย เอาปิง
นี่ปิงอีกตัวอยู่นี่
เออ ใช่
นี่นี่
โอ้อันนี้ปิงใหญ่อันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเจ้าของกันเนี่ยมันมีอยู่วะเนี่ย
นี่ มันอยู่เพ่
โอ้
นี่มันจับอยู่นี่นี่นี่สิบฮีเลยนี่นี่
เห็นป่ะ โอ้ย
เขาเฮาเลยโอ้โหเอาไป
โอ้ เห็นป่ะ
โอ้
โอ้
เอากันไป
ปีกพี่น้อง
อย่าดึงท่านเลือดเอาขึ้นมากัน เดี๋ยวสูบ
โอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ปีใหญ่เลย เออปีเฮ้ย
โอ้
ว้ายบุเป็นเกาะเฮาบ่โอ้
โอ้เดี๋ยวมันอยู่นี่เต้นี่นี่นี่
เฮ้ยปิงอันนี้เบิ่งผู้เดียวอันนี้นะ
ตัวนี้
โอ้บ่แม่นมีแต่ป่าเลย เดี๋ยวเห็นยังกันนะ
เบิ่งปิงไว้ เข้าดากอยู่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เดี๋ยวใส่
ฮะ
เข้าอยู่ใส่
โอ้ พูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวเบิ่งป่าพุ่นนะ
ผมอะไร ปลา
โอเคได้พ่อ
ว้าวได้ตัวนึง โอ้ยหอย
หอยหอย
มาหอยอีก
หลายตัวอยู่สองตัวอยู่ในหอยอะมา
เฮ้ยมันอยากจะได้หอย
นี่นี่หอยมาหอยนะมาหอย
เรียกได้ปลาใหญ่
ใหญ่
ปลาน้อย
ใหญ่ใหญ่ก็ปิง
นี่ก็ปิง <laughs> วันนี้ได้ปิงพรุ่งนี้ได้ปิงเอาไปแบบนี้ โอ้ยแต่กองเราก็จับภาพตลอดเวลาตกน้ำซะเนาะ
ถ่ายพวกมัน
โอ้ย อันนี้ก็จอมจุดเด้ <laughs> แต่ละมือแต่ละเงี้ยนก็บ่เอ็ดหยังฝึกแต่วิทยายุทธ ไป ออกมาจากสระ น้ำส่วนตัวเรานี่คือน้ำเทินนะนี่คือน้ำเทินของจริงเลยนะฮะ แห้งไปแล้วนี่คือเรือที่จะพาเฮาออกไปล่องหาผู้สาวอยู่กลางน้ำเทินมีอยู่บ่ล่ะ
มีแต่นั่งกันนี่แหละ
เอาเก็บบรรยากาศนะฮะก็สามารถที่จะมาโอ้โอ้โอ้ โอ้ขาดซ้ำเตะกันนะเตะกันซาดขาดไปแล้ว นั่นเป็นแต่ขาดที่มันมืนนะโอ้โอ้โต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 
เกือบขาดแล้วนะ
เกือบขาดละ
ดูดิ
มันรุดมันรุด
นี่
เองดอก โอ้ซื้อมาแต่ประเทศไทยไปได้เลย
เอามาจิ้มเอามาจิ้มซะ
บ่ทนเนาะโอ้ เอาเอาขยับมาดอก ขาดขยับใส่เตะ
แย่เข้า
เออมันจะแย่ก็ได้แย่ดอกพูดเขาเข้าไปแล้วพูดอะ
ลองไปกินเบบ้างไปเทิงเฮือ
ฮะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเก็บนี่ก่อน ไป
โอ้ยมาเดี๋ยวน้องถือให้
เอาไว้เอาไว้ละเอาไว้ละ
ไปนี่วะ
มา
โอ้ยสี่เปอร์เซ็นต์
ฮะเออขึ้นมาขึ้นมา ให้ ให้มันดับต้องให้หน้าหน้าจอมันเป็นดำนะครับเข้าไปครับเรือนี้เป็นเรือโดยสารนะ โอ้ขัดเลย สวัสดีครับกัปตันแจ็คสไปโร่จากปอนแจ็คสไปโร่ มื้อนี้สิพาเฮาไปซื้อเลยนี่นะเฮ้อกัปตันครับจับดีเด้อจะพาเรือเซลงได้ฮะ ครับจับดีเด้อเด้อไปเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเรือนะฮะ ภายในเรือนี่บรรจุคนได้เป็นร้อยอะประมาณแปดสิบคนอะบ่ฮอดร้อยหรอก กับประมาณนี้พร้อมกับเครื่องยนต์อันทรงพลังนะ หกสูบ เครื่องยนต์นิสสันดีเซลหกสูบสองสี่หกสอง สี่หกหกสูบอีหลี โอ้ เบิ่งบรรยากาศก่อนโอ้อาบน้ำก่อน สดชื่นแท้
ย่างได้ลูกชายเอ้ย
โอ้มีส้วมพร้อมข้างใน ไป ดูหลานท่านขี้ไก่ขึ้นไป เออเบิ่งบรรยากาศ
ใส่หูใส่ห้อย
ถึงเหือก่อนนะฮะ หาปลาได้หกตัววันนี้เฮากะ พากันดีแต่บ่เอาเรือลำใหญ่เรือลำใหญ่ลำนี้
โอ้สุดยอด
เออดีแต่บ่เอาเรือลำใหญ่ห้ำนี้ แล่นออกสู่ใส่น้ำเทินเพราะฉะนั้นเลยเฮาเลยเรียบร้อยเลย
บอด ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอา
ไปได้
เย่เย่เย่ โอ้ เอาละครับกะนี่แหละฮะบรรยากาศน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับกับเตียงคำหน้ากายนะฮะ ฮะ ฮะ เอาจับกล้องให้เฮาแน่นี่จับบ่ต้องแตะเออยื้อกล้องมาเฮาสิให้เบิ่ง หลงรักเธอเข้าแล้วแม่ยอดยายี
หัวใจ
ย่างมาพี่ได้ไหม
ที่ดวงนี้แหละ
<laughs> โอ้ยแต่กล้องน้อยเออแต่กล้องน้อย ไปอนาคตไก่อยู่ดอกเออ
โอ้
เออคือขั้นๆแม่นปิงเกาะบ่ฮึ
มาถ่ายพ่อนะลูก
โอ้ นัวปิงเกาะ
ไหนอยู่วะ
เอาละฮะบรรยากาศมื้อนี้นะฮะกับ ทีมงานนะครับเตียงคำนากายเฮ้อ
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้
มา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 
เจ้าเรืออ้อบ่
ฮะเอาเงือออกเลยเลย
อ้อไปเลยบ่
ออกเลยก็ไล่น่ะออกไปเที่ยวเลย
เอาไปเที่ยวเลยบ่
มันคือ Amazing แท้
โอ้โธ่ เที่ยวไม่สิงเห็นเนาะนึกว่าสิขี่ขึ้นมาเล่นซื้อ
โอ้ยเบียร์สำนี้บุพอได้
ข้าละบุญยังไงบุญยังน้องงอกก็ได้
ของแท้พี่น้อง
เออของแท้ของแท้
ได้เอาเสียช่วยกันเอาออกก็ได้นะ
เรือลำใหญ่โพดเรือลำใหญ่
ช่วยกันเอาออกก็ได้นะเนี่ยนะ
น้ำ ปริมาณน้ำลดลงหลายก็เลย บ่เป็นยังบ่ต้องอ้อดอก
เอายืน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 
ต้องอ้อดอกเก็บบรรยากาศมา
ยืนแม่
เก็บบรรยากาศนะครับ
คำหน่อยเดียว
ว่าจะโฟกัสให้นี่
เขื่อนน้ำเถินออกไปนี่กับน้ำเถินเลยเนาะ
ตัวน้ำเทินแล้วนี่
น้ำเถิน น้ำเถินเลยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นละ
อยากพาจะออกไปเบิ่งอยู่
อืม
โอเค
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว
เฮ็ดท่านน่ะ
นี่มีโอกาสเดี๋ยวพา
ในเรื่องอยู่
เดี๋ยวเซาเรือลำนี้แหละพาออกไป
ไปจะเห็นเหือใหญ่
ล่องน้ำเทิน
ออกไปหัน
อืม
เห็นวิวเหือใหญ่
ออกไปทางเรือใหญ่แม่นบ่เรือใหญ่ของ ที่ตั้งอยู่ ไปน้ำเทินเนาะ
อันนี้สถานีเพื่อนอะไรนี่
อืม
อันนี้คือคลองคลองทะเลดำ
ทะเลดำ
ไปใช้ลูกศิษย์ไปใช้ไปเป็นกัปตันวะ
ทะเลสาบ
ทะเลดำ
เออบ่อนเขากันญาติซิ่งกันเสมอนี่
โอ้ยทะเลน้ำจืดนี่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 มีเรือสิเอาเรือลำน้อยก็ได้เรือลำน้อยก็อยู่หันถ้าถ้างบน้อยก็เรือพายเตียงข้าวว่าจะเอาเรือพายอ๋อ
ได้พ่อย่างเด้อ เอาน้อยทำใดก็ได้ น้อยกว่านี้ก็มีก่อนรับ
บ่ ถ้าบ่มีงบอีหลีก็เฮือไพ่
<laughs> อย่าน้อยหลาย เดี๋ยว
เฮือไพ่
ถ้าน้อยก็นี่เอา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 ยางดีกว่า <laughs> เอายางรถน่ะไปพาเข้าไปอย่างเงี้ย
บ่ยามนี้นี่ยังเล่นห้องได้อยู่นี่
อืม โอเคอยู่เอานี่ฮะบรรยากาศเขื่อนน้ำเทินนะครับ
มาด้านนี้ก็ได้
แต่ตรงนี้มันเป็นในโซนของเอ่อเข้ามาในเฮือนคนนะฮะเข้ามาริมฝั่งก็เลยเป็นประมาณนี้ครับ กะมีเรือโดยสารคอยบริการนะครับสามารถมาขึ้นอยู่นี่ได้
อยู่ออกออกซอละ
เอา ได้ป่าแล้วบัดนี้เฮาที่เฮาขึ้นไปกินทั้งเทิงพุ่นละ
ออกซอละ ของกอซอละอ่า
มีอาหารให้นะมามีอาหารบริการเลย
อืมมีอาหารบริการนะ
มีสาวบริการนะ มีอาหารให้
มีอาหาร
มีอาหารให้
เอออาหารมีเข้าสั่งก่อนลงหน้า
เออ
อืมสั่งสั่งแต่ต้องออเดอร์ก่อนเนาะ
เอออยากกินอย่างเออแม่น
ออเดอร์ก่อนแล้วก็สั่งไปล่องเรือ
จะกิน
นี่
จะกินเป็ดบ่กินเป็ดบ่กินแบบ่มีให้
อยากกินยัง อ๋อได้การซะ
กินไก่ปิ้งไก่หาปลาแดกมีครบ
ได้การซะเดี๋ยวกลับไปถามทีมงานก่อนนะ
มีครบอยากกินอย่าง
อ่า
ประสานหาแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยว
พาไป
เอาพี่มาพี่สัมภาษณ์สิ
ประสานกับ เตียงคำ
มีคนเฮ็ดให้กินนะ
นากาย
บ่ยังมีคนเฮ็ดให้กิน
นี่แหละมีเรือนำเที่ยว
อืม
เรือเฮียวิ่งนำเที่ยว
อืม
นำเที่ยวบริการเลาะอามตามนี่แหละอำเทินจากไปแบบตึกเบ็ดตึกมอง ใส่มองก็ได้ก็จะไปนอนกลางเต็นท์ลิ้นสบาย จะไปแบบแพ็กเกจ เป็นครอบครัวก็ได้หรือว่าไปฮันนีมูนแบบแต่งงานไปเที่ยวก็ได้
ในฮานิมูนนี้
โอ้
เออได้
ขอบใจเด้ออันนี้เป็นผู้แนะนำเด้ออ้าวยอกเลยแม่มาดิ
พวกเรามีทีมงาน ทีมงานบริการเนาะเป็น
มีทีมงานนี่นี่ทีมงานคุณภาพทีมงานคุณภาพ
อ่า
ไปเลยมีอาหารให้มีอาหารให้เต็มที่
เลยนะฮะ เอาโอเคมาใช้บริการได้
อยากกินอย่างอยากกินอย่างขอก่อนลงหน้า
หลายๆ
ประสบการณ์อยู่เฮือนี่แหละ
เออ แมน หลายๆ
สามปลายปีแล้ว
หลายๆคนเขาก็ยังนักท่องเที่ยวบางเทื่อเขาก็บ่ฮู้จักกันนะจักจะไปติดต่อไผจักสิไปเบิ่งไผนะ
ติดต่อติดต่อได้เบอร์
ถ้าอยากจะลุย
สองสามสี่สามสามเก้าศูนย์สอง
ท่านวิ่ง
อ่าติดต่อเฮาก็ได้หรือติดต่อมาทางเตียงค่ำหน้าไก่ก็ได้นะ
ติดต่อ เดี๋ยวคำก็ได้ติดต่อ
โอเค น่าสนใจมากในการล่องเรือกินป่าที่สายน้ำเทิน
ทางช่องเจ้าก็ได้
กับสองเฮาก็ได้ผมมีปัญหาเออ
อ่า กันเองรุ่นพิเศษติดต่อทางเจข้ามหรือติดต่อทาง
ผู้ไทดำกะรถเพื่อกันเนาะ
ผู้ไทยดำนี่ลดราคาพิเศษ
ราคาราคาพิเศษเออ
ราคาพิเศษ
จากถ้าถ้าแขกถ้าแขกปกติเนาะพวกเฮาพวก
ติดต่อ อ่า
นไทยเบิ่ง
เฮาเอาห้าล้าน
ไทย
อ่า
แต่ว่าแขก
เบิ่งเรือ โดยสาร
แขกปกติพวกเฮาเอาสิบล้าน
เรือโดยสารน้ำเทิน
โอ้เรือโดยสารน้ำเทินพูดนะ
เอ้า คือว่านั้นไว้
หลายเลย
พูดนะเรือโดยสารน้ำเทินโอ้มีมีเรือน้ำเทินมีเครื่องโดยสารพร้อมเรือโดยสารพร้อม
นะลูกพี่
อ่าฮะ
ถ้าแขกกันแขกพิเศษนี่พวกเฮา ยกตัวอย่างว่าถ้าแขกทั่วไปเนาะเฮาเอาหมื่นเดียว
อืมอืม
แต่ว่าแขกพิเศษสำหรับพวกเฮาเอาสองหมื่น
โอเค
ราคากันเองเลย
ตุ้ย
แต่คนเดียวเลยเลย
แพงก็เก้าบัดนี้อ้าวโอเค
อ้าวมือกล้องมือกล้อง
อ้าวสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแหงมันยืนมันยืนเด้อ
มันเนี่ย แต่ว่า
สบายดีไอ้หยังนี่มันกินไก่บ่
กินไก่
เขาเอิ้นว่างูหยังก็
มูสา
งูสา
งูสา
ไอ้น้องก็งูสิง
งูสางูสิงกินปลากินไก่เนาะกินไข่
นี่มันขากน้ำลายนะ
โอ้พูดทำไมไอ้จังไดกินนี่
ซัวต้มซัว
ซัวเลยบ่
กินบ่
อ๋อไป
กินลองเบิ่งไหม
เตียงค่ำเตียงค่ำทากชิมอยู่ <laughs> เอา
ค่อยกิน
โอเคไป
กินบ่เจ้า กินบ่
หมูเห็ดเป็ดไก่เพียบเลยฮะ
บ่ได้กินแล้ว
บ่กินได้
เอาไปขายได้อยู่
<laughs> เขาถามมาคือซื้อ <laughs> ไม่ให้กินดอกกินปลากับพ่อแล้วเอาวันนี้ เมนูปลากันนะครับที่เอ่อ บริเวณหลังเขื่อนน้ำเทินนะฮะมื้อนี้มีโอกาสได้
ค่อยก็บ่ได้กล้าจับได้งูปกติได้
เดินทาง โอ้ย
ค่อยบ่ได้กล้าจับได้
ก็บอกก็บอกจับคือกันทะละ
ค่อยอันเหยื่อง ค่อยอันเหยื่องเลยนะ
เออ
ว้ายมันเกี่ยวมันเกี่ยวนี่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 
มันเกี้ยวเหรอ เออหมูพิษเนาะ
งูมีพิษ
เป็นงูแบบมาลักกินเป็ดกินไข่
อันตระกูลตระกูลงูสิงมันมันมันกินสัตว์มันกินสัตว์เลี้ยง
อืม กินสัตว์เลี้ยง
ก็เงือดเนาะเบิ่งเบิ่งตัวน้อยๆมาสิน่ะเนาะเฮ็ดได้มามากินสัตว์ได้เนาะ
กินไข่กินอย่างละ
ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำไป
เอาโดโดโดปลาปลาปลาอาบน้ำก่อนมานี้เอา เฮ้ย และแล้วปลาที่เฮาหามาได้เมื่อกี้สายน้ำเทินนะครับกับกัปตันแจ็คสไปโร่นะฮะมื้อนี้ก็ได้มาปิ้งปิ้งย่างๆกันนะครับแคมน้ำเทินเลยนะฮะอยู่น้ำเทินอันนี้คือป่าน้ำเทินนะเป็นปลานิ่นน้ำเทินเนาะ เป็นปลาธรรมชาติปลาธรรมชาติบอกไว้ก่อนว่าปลาตัวนี้แต่ละตัวนี้มีความมันและก็ความหอมในตัวนะฮะ ถึงจะแม้ตัวน้อยๆยังซีแต่ว่าเวลากินเข้าไปแล้วมันมันมันอ่ะมันมากเลยน้ำเทินเนาะเตียงคำเนาะ
เยี่ยม
น้ำน้ำน้ำเทินนี่มันมากเลยนะ
มันมันมันแต่ว่า
ป่าแต่ละป่านี่คือว่าขึ้นซื้อฮะ
แต่ว่าลูกพี่เดี๋ยว
ผู้สาวน้ำเทินกับมั่น
ฮะ
อธิบาย
ได้ลูกพี่เอ้ย
ผู้สาวน้ำเทินกับมันบ่
แต่ว่าแต่ว่าบ่มันท่อนะ
ฮะอย่างเอ๊ะหยุดเดี๋ยวนี้โอ้ยก็นั่นแหละกระบอก
สาวยมราช
จังไหนมักสาวยมราชบ่ เมียคืออยู่หน้ากายเมียอยู่ลักเศร้า
มักสาวทำพ่วง
ฮะ
มักสาวทำพ่วง
อ๋อกับไปบอกเมียที่เราว่ามักสาวน้ำพวง
ว่าสิแต่งเพลงอยู่พี่น้อง
<laughs>
แต่งเพลงฮักสาวทำพ่วง
เอาเอาสิท้าฟังสิท้าฟังติดตามผลงานเตียงค่ำหน้ากายนะฮะเตียงค่ำหน้ากายมื้อนี้กับพาเฮามา
จ้า กินปลากินปลาพี่น้อง
ตะลุยน้ำเทินนะครับ กะได้ปลานิ่นนะปลานิ่นของน้ำเทินนี้บอกไว้ก่อนว่ารสชาติดีมากเคยกินเคยกิน
สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่น้อง
ยอมรับเลยว่าเป็นปลาที่แบบว่าความมีความมัน ความมันและความแน่นของเนื้อนะ ก็ลองมาเบิ้งนะผู้ใดที่ยากที่จะมาเอ่อล่องเรือล่องเรือหาปลาหรือว่า
ล่องเรือหารัก
ล่องเรือหารักหรือว่าล่องเรือเที่ยวก็สามารถมาติดต่อกับทีมงานเตียงข้ามหน้ากายได้
เฮียวิ่งเฮียวิ่ง
เรือวิ่งนี้จะแล่นเป็นเรือคล้ายๆกับเรือเรือสำราญอ่าพุ่นพุ่นกัปตันเฮาอยู่พุ่นเพิ่นก็จะพาล่องสายน้ำเทินไปไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ลองมาเบิ่ง
กะราคากะบ่แพงนะลองมาติดต่อเบิ่งนะหรือติดต่อผ่านเพจเอ่อเตียงคำหน้ากายหรือว่าผู้ไทด๊ำก็ได้นะครับ
บ่แพง จ้า ได้ได้ได้
ว่า ผมอยากจะมาล่องเรือน้ำเทิน มาเป็น
เป็นทีมงานอะไรกันได้
ทีมงานก็ได้สิบยี่สิบสามสิบ
เท่าไหร่เป็นชั่วโมง เท่าไหร่เป็นชั่วโมงพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งไปไปกลับนี่อ่าพันบาท
ชั่วโมงเท่าไหร่ พันบาทมือมือหนึ่งเบิดมือเบิดมือล้านห้า
ถ้า ถ้าเบิ้ลมือล้านห้า
ล้านห้าอยู่มันสามพัน
ประมาณประมาณสามพันแต่ว่าน้ำมันพี่น้องน้ำมันนี่กินไปก่อนละสองพันกว่าละ
อ่า กะ
เชื่อได้เลย
กะยักมามวนสามารถที่จะซื้อเครื่องซื้อของซื้ออาหารหรือว่าถ้าบ่มีอาหารกะ
แมน
นัดมาก่อน อยากกินหยัง
แมนนั่น
อยากกินอาหารญี่ปุ่นอาหารฝรั่ง
เอา อยากกินซีฟู้ด
นัดได้เลย ซีฟู้ดก็ได้
อยากกิน <laughs> เออ
แม่นบอกครับกัปตันแจ็คสปาโร่นี่คือผู้
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
กัปตัน
ที่จะพาเฮาท่องเที่ยวไปทัวร์เอ่อสายน้ำเทินเลยนะฮะก็สามารถติดต่อนี่คนนี้ได้เตียงค่ำหรือว่า
คนนี้แหละกัปตัน ได้พี่น้อง
ผมเองก็ได้ครับผู้ไทยดำนะฮะกะ
มามามา
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะครับ
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ว่าไอายเพิ่นก็สามารถเว้าได้ตั้งแต่ภาษา
ตักบินก็ตักบิน
ฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นเกาหลี
เออ ภาษาโซ่
<laughs> ภาษาโซมังกอง
ได้หมด
<laughs> ไดเบิร์ดเลยเนาะเอาอันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะครับเอามาที่เขื่อนน้ำเทินนะฮะแบบสุดยอดเลยครับไปตั้งไกลๆถึงพุ้นเลยนะฮะเอาเรือล่องไปเขื่อนน้ำเทิน
นะ กินปลา
ขึ้นมาหน้ากายหกร้อยเมตรแม่นบ่
ความสูงจากระดับน้ำทะเลหกร้อยเมตร
แล้ว จังเม็ดจังเม็ดกับหกร้อยเมตรแล้วก็
จ้าแต่ว่า อ่าระยะทางขึ้นเขามาห้ากิโลเมตร
ห้ากิโลเมตร
ห้ากิโลเมตร
ก็วิ่นอยู่เมื่อกี้ขี่ขึ้นมาก็วิ่นเหมือนกันอยู่ก็ต้องวิ่นได้จังหน่อย
วินวิน ฝากฝากนำฝากนำ
เพื่อที่จะมาเจอความงดงามของธรรมชาติที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่นะครับเอาแล้วก็มากินป่ากับพวกเฮานี้เลยนะฮะวันนี้ขอบคุณทีมงานเตียงคำนากายนะครับและก็ทีมงานเรือนะฮะทีมงานเรือนะครับทีมงานเรือนี่นี่นี่เฮาทีมงานเรือนี่ทีมงานเรือนี่ก็คือพร้อมที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
อ่า
ทั่วโลกเลยนะครับ
ครับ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 
มาได้เลยนะฮะ
Welcome to นากาย
Welcome to นากายนะครับนากายนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเมืองที่ว่าวิเศษมากๆเลยนะฮะลองมาสัมผัสบรรยากาศเมืองนากายเบิ่งนะครับเอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับกัปตันแจ็คสไปโร่นะครับ
ครับสบายดีสบายดี
สามารถติดต่อได้นะครับตามเบอร์นั่นแหละครับตามเบอร์ที่ติดอยู่ในเรือนะฮะแล้วก็เพิ่นจะพาล่องเรือหารักหรือว่าผู้ใดที่อยากจะล่องเรือหาความสุขก็ติดต่ออายเพิ่นได้เลยนะฮะ
สวัสดี ยินดีต้อนรับ
อาหารเครื่องดื่มทุกอย่างจัดเต็มโอเค
ดื่ม
เอา ตึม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 เอ้ยเตียงขับหน้ากาย
โอ้
<laughs> เอาบ๊ายบายบ๊ายบายซ้ำนี่
บ๊ายบาย